คณะ
เอ่อทางนั้นทางนั้นพะยะค่ะ
สวัสดี พี่ท่าน ข้าพเจ้าได้พลาดท่าเสียที ต่ออารมณ์ยา แต่ด้วยประการใดมันลายจึงออกจากคุกมาช่วยข้าพเจ้าตัวลองได้
ก็เราเองสุรบดีเห็นว่าหันหาใครไม่เจอแล้วที่ไปช่วยน้องท่านได้ก็เลยไปขอร้องมังลายให้ไปช่วยอ่ะ
ไอ้นี่ก่อน เจ้าชื่อที่มาใช่ไหม อ๋อที่สุดที่สุดจะได้ใช้ เอาไอ้ที่สุดเนี่ย ไปพักผ่อนก่อนอารมณ์รุ่งขึ้นเราจะประทานยศให้
ไม่ไม่เป็นไร
ไปเลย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 
ไปไปไป
ไปเลย
ขอบใจเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนหน้าตาครับใครครับคาไปไปเลยนะพระเจ้าค่ะ
อ้าว
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
เอาละ ขอบใจเจ้ามาก บัดนี้โทษที่ข้าพเจ้าและคณะได้สั่งจำคุกตลอดชีวิตก็ถือว่าเป็นโมฆะไปแล้วกัน
แล้วพระองค์ให้ผม แต่งงานเมื่อไหร่ดีพี่
แต่งงาน
พี่ค่ะ
แต่งอะไร
ก็ผมฉันต้องแต่งงานกับองค์สุรบดี
ใครแต่งงาน
ผมฉันไม่ใช่ค่ะ
ปัดซบไป เรื่องอะไรเนี่ย
เอาเลย
ต้องพูดความจริงเลยค่ะ
ก่อนที่มังลายจะเดินทางไปเนี่ยองค์หญิงสุรัตวดีกับท่านนาเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ หญิงเองไปขอร้องเขาแต่เขามีข้อสัญญาเขาบอกว่าเขาช่วยเหลือชเวลองมาได้เนี่ย
ข้อสัญญาอะไรพี่ท่าน
หญิงต้องแต่งงานกับเขาอ่ะ
ต้องแต่งงาน
ใช่ ก็ก็ต้องยอม
นี่พี่จะแต่งงานกับมันเลย โอ้ ตายแล้วตาย ก็ดีเหมือนกัน อ่า
เป็นอะไร
ป้าอารัมภบทอารัมจะเด่นครวน
ดีใจเลยพอคุณวังมังชะงี
ยังไง ให้มาลายแต่งกับพี่เราส่วนก็ดีก็หมดเส้นหนามสุมาลายก็ยังหาตัวไม่เจอ เจ้าแน่ใจนะที่จะขอพี่เราแต่งงาน
แน่ใจไหม แน่ใจไหม
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ
อะไร
คิดว่าไอ้ไอ้ยังเป็นโมฆะไปก็ได้พี่
ไม่ได้ เพราะว่า ท่านน้าเนี่ย พร้อมด้วยพี่สาวของเรา เป็นนายพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น ท่านนะ
เราเป็นข้า
ในเมื่อทุกคนทำอะไรไม่ปรึกษาข้าข้าก็ต้องทำตามทุกคนที่มีความคิดเอาไว้ จัดวางพิธีอีกสามวันแต่งงานเจ้าบ่าวคือมังไงเจ้าสาวคือสุรวดี
พระเจ้าค่ะ งามมากเลย เลอเลิศสิเลอเลิศเลอเลิศ
เพื่อน เอาการ์ดไปแจกตรงวัดแตงโมมันด้วยนะให้มันมางานแต่งงานของข้านะ